ครับสวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงานการตรวจสอบนะครับความถูกต้องของการจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับตั้งแต่วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 เดือนมีนาคมนะครับใน เดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมเนี่ยมีพนักงาน ที่มีรายชื่อนะครับในการรับ เงินเดือนทั้งสิ้น 53 คนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ ลดลงไป 1 คนนะครับ ถ้าเราจะแบ่ง นะครับ เป็นหน่วยๆก็ได้ดังนี้นะครับถ้าเป็นหน่วยงาน บัญชีเนี่ยมี 7 นะครับถ้าเป็นหน่วยงาน HR มี 2 นะครับ IT มี 7 ครับ Marketing มี 7 นะครับแล้วก็ฝั่ง QDM นะครับ มี 11 คนนะครับตรงนี้รวมเป็นทั้งหมด 34 ท่านนะครับเทเลมีทั้งหมด 15 ท่านนะครับแล้วก็ WeCare มี 4 ท่านด้วยกันนะครับ ยอดจ่ายเงินเดือนนะครับ ทั้งสิ้นของเดือนมีนาคมอยู่ที่ 1,055,039 บาท 73 สตางค์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ลดลงประมาณสัก 353,792 บาท 8 สตางค์นะครับแต่ก็ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเอามาเปรียบเทียบ แบบมีนัยยะไม่ได้นะครับเนื่องจากในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีการจ่ายโบนัสนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันเป็นแค่ครั้งเดียวมันไม่สามารถวัดอะไรได้ผมเลยขออ้างอิงอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนมกราคมนะครับถ้าหากเป็นของเดือนมกราคมแล้วเนี่ยยอดที่เพิ่มเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมเนี่ยทำให้มียอดเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 67,203 บาทตัวนี้เนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงครับเนื่องจากว่า ในเดือนมีนาคมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมแล้วจะมีการปรับฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ทีนี้เรามาดูรายงานกันว่ามีอะไรยังไงบ้างในเดือนมีนาคมนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ เรามาดูการ กู้เงินนะครับกู้เงิน เนื่องจากในบริษัทเราเนี่ยมีรูปแบบ สวัสดิการส่วนหนึ่งนะครับในการให้พนักงานนะครับสามารถกู้ยืมเงินบริษัทได้นะครับแล้วก็มีการคิดดอกเบี้ยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการหักคืนเงินกู้ยืมเนี่ยจากเงินเดือนนะครับ โดยเรา มีเอกสารใช้ในการตรวจสอบตัวหนึ่งนะครับ คือเอกสารการกู้เงินกองทุนนะครับ นี่ก็คือเดือนมีนาคมเดือนนี้นะครับมียอดหักคืนเงินกู้ยืมเนี่ย 22,402 บาทนะครับ เรามาดูในตัวตาราง นะครับ 22,402 บาท ถือว่าตรงนะครับ ทีนี้ ในเดือนนี้นะครับ เรามีลูกหนี้ นะครับ เรามีลูกหนี้ ทั้งสิ้น 7 ท่านด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ท่านด้วยกันนะครับ ก็หัก คืนเงินกู้ยืม 22,402 บาทนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้เองก็มีลูกหนี้ รายใหม่นะครับ รายใหม่เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก2รายด้วยกันรวมลูกหนี้ เก่ากับใหม่รวมกันเป็น9รายนะครับ ยอดหนี้คงเหลือรวมกันนะครับ ระหว่างลูกหนี้รายเก่าและลูกหนี้รายใหม่เนี่ยเป็น 183,875 บาทนะครับ ซึ่งจะไม่ตรงกับในตัวนี้ เพราะว่าในตัวนี้เหลืออยู่ที่ 133,475 บาท เนื่องจากว่ายังไม่ได้รวมลูกหนี้รายใหม่เข้าไปอีก2รายนะครับลูกหนี้รายใหม่ก็เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันในส่วนของเงินได้อื่นๆของเขานะครับ เนื่องจากว่าในตัวของ เงินที่เขากู้ยืมไปเนี่ยก็จะไปโชว์ตรงนั้นนะครับว่าเท่าไหร่และเป็นใครบ้างนะครับ ต่อไปเรามาดูในช่องของเงินได้อื่นๆกันเลยนะครับ ช่องของเงินได้อื่นๆนะครับ ก็มีเงินได้อื่นๆนะครับ ตัวค่าล่วงเวลาค่าเบี้ยขยันและก็สวัสดิการประจำและไม่ประจำซึ่งในหัวข้อนี้เราจะพูดในเรื่องของเงินได้อื่นๆเบี้ยขยันและค่าล่วงเวลานะครับ ในหัวข้อนี้เรื่องเงินได้อื่นๆนะครับเดือนนี้เรามียอด จ่ายอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ ในอื่นๆนะครับ โดยมีเอกสารชี้แจงที่มารายได้นะครับ ประจำเดือน นี่พี่อูส่งมาผิดนะครับมีนาคมนะครับ 2558 นะครับ 60,000 บาทนะครับ นี่ครับคือในส่วนของเงินได้อื่นๆมีใครยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเงินกู้พนักงาน2ท่านรวมกัน 45,000 บาทนะครับ ก็จะมีคุณปรณิตายอดกู้ 25,000 นะครับ อีกคนหนึ่งคือคุณรัตดาวันเพชร อนุสรณ์ 20,000 บาทนะครับ เป็น 45,000 บาทนะครับ ในส่วนของเงินกู้ยืม แล้วก็เงินค่าตำแหน่งของคุณดำรงศักดิ์เงินใจดีอีก 15,000 บาท รวมเป็น 60,000 บาทนะครับ ก็คือนี่คือในส่วนของตัวเงินได้อื่นๆ อย่างที่ผมแจ้งแล้วว่าในช่องของเงินได้อื่นๆเนี่ย ในส่วนของเงินกู้ของคุณปณิตากับของคุณรัตดาวันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนี้ ลูกหนี้รายใหม่นะครับ ด้วยรวมเป็น ลูกหนี้รายใหม่ก็รวมไปอีก 45,000 บาท รวมดอกเบี้ยด้วยก็เป็นประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ นี่คือช่องของเงินได้อื่นๆ ช่องถัดไปนะครับ ช่องถัดไปคือค่าล่วงเวลานะครับ ค่าล่วงเวลา เดือนนี้เรามีการจ่ายค่าล่วงเวลา นะครับ หรือ OT เนี่ยอยู่ที่ 4,439 บาทนะครับ 4,439 บาท เป็นของ QDM ทั้งหมดเลยนะครับ มีใครบ้างนะครับค่าล่วงเวลาหรือ OT นี่แหละครับ ก็จะมีในส่วนของคุณอนุวัฒน์นะครับ ของคุณทวัชชัยนะครับ เป็นแผนก IT 2 ท่านนะครับ แล้วก็มีคุณจักริดนะครับ คุณจักริดเนี่ยเนื่องจากว่าค่า OT เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเกิน 500 บาทนะครับ ก็จะมีเอกสาร ประกอบอีกตัวหนึ่งก็คือคุณจักริดยาสาเนี่ยค่า OT รวมกัน 3,792 บาท 81 สตางค์ตัวนี้ก็คือ เนี่ยฮะของคุณจักริดเมื่อมี ค่าล่วงเวลาเนี่ยเกิน 500 บาทก็จะมีเอกสารแยกด้วย ต่อไปนะครับเป็นคุณสุเทพ ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Messenger ของเรานะครับ ตัวอื่นไม่มีนะครับ ก็รวมแล้วยอดจ่ายค่าล่วงเวลาอยู่ที่ 4,439 บาท 69 สตางค์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเบี้ยขยัน โอ้เดือนนี้มี ความ perfect นิดหน่อยนะครับ เบี้ยขยันของเราเดือนนี้อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาท ก็คือไม่ขาดเวลาไม่สายนะครับ เดือนนี้ ในของ QDM เลยมีทั้งหมด 7 ท่านด้วยกันเยอะมากครับ เดือนนี้ ก็เป็นเงิน 3,500 บาท แล้วก็ tele เนี่ยมี 10,000 บาท มี 5 ท่านท่านละ 2,000 นะครับ เรามาดู QDM ก่อนว่ามีใครบ้างที่ได้เบี้ยขยันนะครับ มีคุณบุญประเสริฐนะครับ มีคุณ สุภา นะครับ 2 คนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณอนุวัฒน์นะครับ IT นะครับ ต่อไปคุณประนอมนะครับ คุณปณิธานี่คือ ทางแม่บ้านเราเนี่ยปกติอยู่แล้ว แต่ แล้วก็ที่ประหลาดก็คือในส่วนของตัว คุณณฤดีนะครับ และก็คุณ ณัชชาดา ซึ่งสองคนนี้ก็คือไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเช้านะครับแต่มันมาเช้าเบี้ยขยันโอ้โห perfect มากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นของฝั่งของ tele นะครับ ก็มีคุณลัดดา คุณปนัดดา คุณกาญจนา คุณสิริรักษ์ และสุดท้ายคือคุณนงกมล5 คน 11,000 นะครับ ก็รวมกับของ QDM 3,500 ก็เป็น 13,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวสวัสดิการประจำและไม่ประจำ สวัสดิการประจำนะครับ ยอดจ่าย fix อยู่แล้วคือ 50,000 บาท สวัสดิการไม่ประจำ 18,805 บาท รวมกัน 68,805 บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในหัวข้อถัดไปนะครับ ทีนี้หัวข้อถัดไปที่เราจะตรวจก็คือในส่วนของตัวระเบียบวินัย เดือนนี้ถือว่า ดีเยี่ยมขึ้นมาพอสมควรนะครับ ถือว่าดีเลยครับ เดือนนี้เรามีการมาสายทั้งสิ้นเนี่ย 59 ครั้งนะครับ ลดลง เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของเดือนที่ผ่านมาคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับลดลงเพราะเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่113นี่ดูแค่59ถือว่าดีมากเลยครับแต่ก็ มีคุณสุภาษานะครับน้องจูนเนี่ยลาสายนะครับ7ครั้งอันนี้ ก็ต้องปรับปรุงกันนิดนึงนะครับอย่างน้องจูนน้องอีฟ ฮอปนะพวกนี้แล้วพี่หนิงเนี่ยตัวนี้ก็จะ มาสายอยู่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นนะครับส่วนคนที่ขาดงานนะครับมีทั้งหมด5คนนะครับขาดงานมีทั้งหมด5คน เนี่ยครับ ขาดงานคือหักลางานเนี่ยมีทั้งหมด5คนนะครับ ยอดหักงานเนี่ยยอดหักตัวขาดงานเนี่ย 7,374 บาท62 สตางค์มีใครบ้างนะครับ มีใครบ้างคนแรกเลยนะครับมีคุณคณิษฐานะครับ HR หน่วยงาน HR นะครับคุณทิติมาพร 6,141 บาท30 สตางค์นะครับคุณรัชนีแล้วก็คุณ วุฒิพัฒน์นะครับ208 บาทนี่คือเทเลนะครับแล้วก็มีคุณมยุรา383 บาทนะครับเทเลเหมือนกันนะครับรวมกันแล้ว 7,374 บาท62 สตางค์มีหมด5ท่าน นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสรุปคารามาสายอีกตัวนึงก็คือมาสายเกิน30 นาทีนะครับก็มีคนทิติมาพรนะครับมี2ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็การป่วยนะครับเดือนนี้ก็มีการป่วยแบบไม่มีใบลาป่วยแบบไม่มีใบรับรองแพทย์เนี่ยมี6วันเองนะครับน้อยลงมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเดือน กุมภาพันธ์นั้นไปถึง18ครั้งนะครับลดลงพอสมควรนะครับแล้วก็การลาป่วยแบบมีใบรับรองแพทย์ก็มีแค่10วัน ครึ่งนะครับก็ลดลงนะครับลากิจฉุกเฉินมี6ครั้งนะครับถือว่าเดือนนี้เรื่องระเบียบวินัยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่ก็ ต้อง มีการกระตุ้นแล้วก็มีการ รณรงค์ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของตัวการเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบ การจ่ายเงินเดือนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเปรียบเทียบ เดือนต่อเดือนคือถ้าเดือนนี้คือเดือนมีนาคมผมก็จะยกยอดเปรียบเทียบมาเนี่ยเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์เรามีการจ่ายโบนัสนะครับผมว่าบางทีเปรียบเทียบแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเกิน ทุกมันเกินทุกอันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันมีโบนัสเข้ามาเกี่ยวข้องผมเลยขออนุญาต ใช้เดือนมกราคมเนี่ยเป็นฐานของการเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าใกล้เคียงกัน ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่า เราไม่มีการจ่ายโบนัสทุกเดือนอยู่แล้วนั้นผมใช้เดือนที่มีเป็นค่ามาตรฐานดีกว่าก็ขอยกเป็นเดือนมกราคมนะครับเรามาดูแผนกแรกกันเลยนะครับแผนกแรกเป็นแผนก บัญชีนะครับมีพนักงานเท่าเดิมเลยครับคือ7ท่านด้วยกัน ยอดจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น 6,728 บาทคิดเป็น 6% นะครับ สาเหตุมาจากอะไรครับสาเหตุหนึ่งเลยมาจาก หลักๆเลยคือมีการปรับฐานเงินเดือนนะครับ ในตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับปรับฐานเงินเดือนทั้งหมด ในเดือนในของบัญชีเนี่ยเรามีการปรับฐานเงินเดือนทั้งสิ้น 5 ท่านด้วยกันนะครับ ต่อไปครับเป็นแผนก HR พนักงานเท่าเดิมครับ2ท่านด้วยกัน ผลต่างเพิ่มขึ้น499บาท67สตางค์ 1% ก็มีมาจากการปรับฐานเงินเดือนเช่นกันนะครับเพราะมีการปรับฐานเงินเดือน1ท่านนะครับต่อไปเป็นแผนก IT นะครับพนักงานเท่าเดิมนะครับยอด ผลต่างนะครับ 10,233 บาท19สตางค์คิดเป็น 8% นะครับก็มาจากการปรับฐานเงินเดือนเช่นกันนะครับ ส่วนมาเป็น Marketing นะครับพนักงานจำนวนเท่าเดิมคือ7ท่านด้วยกันยอด ผลต่างนะครับ 1,779 บาทคิดเป็น 1% อันนี้ก็มาจากการปรับฐานเงินเดือนด้วยนะครับ แล้วก็ QDM นะครับพนักงานในเดือนนี้11นะครับเดือนมกรามี10เพิ่มขึ้นมา1คนนะครับ แล้วก็ในส่วนผลต่างที่ 34,632 บาท27 สตางค์นะครับคิดเป็น 15% ถือว่าสูงเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมเนี่ยมีพนักงานกู้ยืมเงิน1ท่านนะครับเป็นเงิน 25,000 บาทนะครับแล้วก็มีการปรับฐานเงินเดือนด้วยนะครับของ QDM มีการปรับฐานเงิน6คนด้วยกันนะครับ ต่อไปครับเป็นเทเลนะครับพนักงานลดลง1ท่านนะครับผลต่างนะครับเพิ่มขึ้น 7,183 บาท35 สตางค์เพิ่มขึ้น 3% จริงๆแล้วพนักงานลดลงเนี่ยจะต้อง มีตัวเลขเงินเดือนลดลงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในเดือนนี้นะครับในส่วนของตัวหน่วยงานเทเลเนี่ยมีการกู้ยืมเงินของคุณรัตดาเนี่ย 20,000 บาทซึ่งมันก็ ดูแล้วมันผลต่างมันไม่ถึง 20,000 ก็แสดงว่าคนที่หายไปก็น่าจะมีส่วนด้วยนะครับก็ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผนก WeCare นะครับพนักงาน4ท่านนะครับเหมือนเดิมเท่ากัน2เดือนนะครับผลต่าง 6,148 บาทนะครับมาจากการปรับฐานเงินเดือนทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะครับดังนั้นจะสรุปได้ว่าในเดือนมีนาคมกับเดือนมกราคมเนี่ย โดยพนักงานเท่ากันนะครับผลต่างอยู่ที่ 67,203 บาท51 สตางค์นะครับผลต่าง 7% เนี่ยมาจากการปรับฐานเงินเดือน เป็นนัยสำคัญและมีการกู้ยืมเงิน2ท่านเป็นเงิน 45,000 บาทนะครับนี่คือในส่วนของผลต่างถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้ว 45,000 ลบ 67,000 นะครับต่างกันอยู่หมื่นกว่าบาทเนี่ย ถ้าตัดออกไปก็ต่างหมื่นบาทไม่มีนัยสำคัญเลยนะครับนั่นแสดงว่าเดือนนี้การเปรียบเทียบเงินเดือนโอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสวัสดิการประจำและไม่ประจำนะครับ สวัสดิการประจำเรามียอดจ่ายอยู่ 50,000 บาทอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นของค่าตำแหน่งต่างๆนะครับตัวเอกสารที่ใช้ประกอบในการตรวจสอบก็คือ เอกสารชี้แจงที่มารายได้ประจำเดือนมีนาคมนะครับนี่ครับสวัสดิการประจำนะครับ ยอดจ่ายอยู่ 50,000 บาทถ้วนนะครับ ซึ่งตรงกับในส่วนในตัวของ ตัวตารางในตัวสีเขียวนะครับ 50,000 บาทถ้วนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีค่าตำแหน่งเลยนะครับ 32,000 นะครับ ค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถของ ในส่วนของ Messenger นะฮะ2ท่านเป็นเงิน 4,500 บาท 2 ท่านเป็น 9,000 นะครับ ค่าน้ำมันของพี่หนึ่งนะครับ อุดม 4,000 บาทนะครับ ค่าโทรศัพท์ของน้องอ้น 1,000 บาทนะครับ และค่าเดินทางมาของแม่บ้านนะครับ 2 ท่านเป็นเงิน 2,000 บาทคูณ 2 ท่านเป็น 4,000 บาทรวมแล้วนะครับ ค่าสวัสดิการประจำฟิกอยู่ 50,000 บาทนะครับ ส่วนสวัสดิการไม่ประจำเดือนนี้อยู่ที่ 18,805 บาทนะครับ เปรียบเทียบกับเดือน กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่ 19,340 บาทนะครับ ลดลง 535 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอย่างไรบ้างนะครับ หัวข้อตัวแรกเลยนะครับ ในเป็นตัวในส่วนของตัวค่าน้ำมันของหน่วยงาน Marketing นะครับ มีคุณนิชพิษ คุณอาริยาจรินนะครับ คุณปุญชรัตน์นะครับ คุณทิติมาพร และก็คุณรัตดาวันนะครับ ยอดจ่ายอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ เปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ลดลง 1,250 บาทนะครับและก็ใน เดือนนี้นะครับการตรวจสอบนะครับ ร่วมกับทางพี่หนิงแล้วก็น้องบิ๊กนะครับ ในการตรวจสอบฟังไฟล์เสียงนะครับ ในการ กับตารางการใช้รถด้วยนะครับ น่าจะทำให้การตรวจสอบในเรื่องของน้ำมันเนี่ยถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวค่าเดินทางของคุณจักริดนะครับ อยู่ที่ 2,505 บาทนะครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับ เรามีในส่วนของวันเกิดนะครับ พนักงานที่เกิดในเดือนนี้มีหมด 5 ท่านเลยนะครับ 5 ท่านมีใครบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ คนแรกเลยนะครับ เป็นคุณแจ่มนะครับ แจ่ม เกิดมีวันเกิดนะครับ 1 คนนะครับ ก็มีคุณรัชนี 2 คนนะครับ คุณมายุรา 3 นะครับ คุณนวมน 4 สุดท้ายก็คุณนฤดี 5 คนนะครับเดือนเกิด 5 คนเป็นเงิน 2,500 บาทนะครับ แล้วก็มีการเดินทางมาทำงานวันเสาร์นะครับ ของหน่วยงานบัญชี 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นคุณแจ่มนะครับ รับไป 300 บาท นะครับ รวมกับเงินเดือน ที่จ่ายเป็นวันเกิดนะครับอีก500 รวมกันในช่องของสวัสดิการไม่ประจำเป็น 800 นะครับ ของคุณแจ่มนะครับ ก็ถือว่าการตรวจสอบถูกต้องนะครับ ในส่วนของสวัสดิการไม่ประจำและประจำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นของหน่วยงาน TSR นะครับ ในเรื่องของ ค่าเฉลี่ยดูว่ามีอะไรบ้างนะครับในเดือนนี้เรามีพนักงานทั้งสิ้น15ท่านยอดจ่ายรวมอยู่ที่ 225,383 บาท 34 สตางค์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่าบาท จริงๆแล้วจริงๆมันต้องลดลงอย่างที่แจ้งไปจริงๆมันต้องลดลงนะครับเพราะว่าเดือนนี้มันมีการกู้ยืมเงินนะครับของตัวนี่ฮะ ตัวนี้ครับของคุณรัตดาวันด้วย 20,000 จริงต้องลดลง เหลือ 200,000 เลยอะ 225,000 นะครับเดือนนี้ทำให้มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 15,025 บาท 56 สตางค์ตัวนี้นะครับแต่เดือนหน้าเดี๋ยวก็จะลดลงอีกนะครับในส่วนค่าเฉลี่ยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหักอื่นๆนะครับ เดือนนี้มีการหักเพิ่มเติม เข้ามาด้วยนะครับมีการหักเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เดือนนี้มีการหักอื่นๆทั้งสิ้น 8,640 บาทนะครับ มีอย่างไรบ้างนะครับมีใครบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเป็นของนายนพลิตนะครับ 3,105 บาทนะครับก็มีค่าจอดรถด้วยนะครับแล้วก็มีค่าอาหารด้วยนะครับต่อไปนะครับของ Marketing นะครับ5ท่านคนละ600บาทนะครับเป็นการหักเพื่อชดเชยในการซ่อมแซมรถยนต์ Civic นะครับ ทั้งหมด3งวดนะครับ ทั้งหมด3งวดนะครับนี่คือการหักงวดแรกนะครับคนละ600บาทนะครับนั่นแสดงว่าหักงวดละทั้งทีมเนี่ยงวดละ 3,000 นะครับก็จะมีพี่หนิง คนหนึ่งแล้วก็ พี่เปาพี่นกน้องฝนนะครับ5ท่าน600นะครับ 3,000 ต่อไปนะครับ ก็จะมีการ จ่ายเงินเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวค่าประกันสังคมจ่ายเพิ่มเติมนะครับมีคุณสุเทพนะครับคุณชัดชัย2คนนี้เป็น ในส่วนของพี่ Messenger นะครับคุณปณิตาคุณประนอมนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวแม่บ้านนะครับ ก็นี่คือของคุณประนอม70 บาทนะครับในส่วนของหักเพิ่มเติมนะครับนี่คือในส่วนของคุณปณิตา นะครับ100 บาทรวมกับตัวค่าที่จอดรถ214 บาทนะครับเป็น314 บาทนะครับของคุณปณิตานะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของคุณชัดชัยนะครับ คุณชัดชัยก็อยู่ที่212 บาทนะครับในการจ่ายค่าประกันเพิ่มเติมต่อไป214 บาทนะครับเป็นค่าที่จอดรถของอ้นนะครับ214 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว225 บาทนะครับเป็นในส่วนของตัว คุณสุเทพนะครับในเรื่องของจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ 1,500 บาทนะครับเป็นของพี่ไก่นะครับเรื่องค่าอาหารกลางวันนะครับของพี่ไก่ 1,500 บาท รวมแล้วเดือนนี้เราหักอื่นๆนะครับจากพนักงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าอาหารค่าที่จอดรถไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ของพี่ป๊อปรถมอเตอร์ไซค์ของพี่อ้นนะครับแล้วของคุณปณิตาแล้วก็มีการหักเพิ่มเติมในส่วนของการจ่ายประกัน ตนเพิ่มเติมนะครับ ด้วยนะครับและรวมถึงมีการหักเงินของหน่วยงาน marketing ในการเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถยนต์ Civic รวมแล้วเดือนนี้อยู่ที่ 8,640 บาทนะครับในการหักเพิ่มเติมนะครับนี่คือภาพรวมในการจ่ายเงินเดือนนะครับประจำเดือนมีนาคม 2558 นะครับ 1,055,039 บาท 73 สตางค์ จริงๆแล้วถ้าไม่ลบเงินกู้ยืมไป 45,000 นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณล้านห้า ล้านหมื่นนะครับล้านหมื่น ล้านหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็ถ้าดูเข้าไปอีกก็คือในส่วนนี้นะฮะเรามีการปรับเงินเดือนพนักงานฐานปรับฐานเงินเดือนพนักงานประมาณ25ท่านด้วยกัน ก็ถือว่า ปกติครับในเดือนนี้นะครับถือว่าการตรวจสอบเงินเดือนถูกต้องครับขอบคุณมากครับ